รู้หรือไม่ เซลล์ประสาทในสมองของคนเรามีอยู่ราว 100,000 ล้านเซลล์ โดยแต่ละเซลล์มีใยประสาทส่วนเดนไดรต์ราว 50 แขนง และในแต่ละแขนงก็มีไซแนปส์หรือจุดประสานประสาท ซึ่งเชื่อมต่อรับสัญญาณไฟฟ้าจากเซลล์ประสาทอื่นๆอยู่ เป็นจำนวนหลายร้อย แล้วเซลล์สมองของมนุษย์คนเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ 84,000 เซลล์เหมือนอย่างลุงคนหนึ่งที่กล่าวไว้ด้วย
สมองมี 84,000 เซลล์มั้งซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ไหนเก่งเท่าสมองเราอ่ะไม่ใช่สมองผมคนเดียวสมองท่านด้วยนะ
อย่างที่รู้ๆกันว่าสมองก็คืออวัยวะที่สำคัญอย่างมากสำหรับสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิด เพราะมันมีหน้าที่สำคัญเช่น สั่งการพฤติกรรม การเคลื่อนไหว การเต้นของหัวใจ ความดัน สมดุลของของเหลวในร่างกาย ทั้งนี้สมองของมนุษย์ยังทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วนับแสนล้านเครื่องที่เชื่อมโยงต่อๆกัน โดยทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยสมองของ MIT และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค้นพบว่าลักษณะพิเศษของเส้นใยประสาทส่วนเดนไดรต์ทำให้สมองของมนุษย์มีพลังในการคิดวิเคราะห์แยกแยะเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นหลายเท่าตัว และเซลล์ประสาทของสมองมนุษย์แต่ละเซลล์สามารถประมวลผลได้อย่างเป็นอิสระ คล้ายๆกับว่ามีคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วทำงานร่วมกันเชื่อมต่อกันกว่า 100,000 ล้านเครื่องนั่นเอง แล้วรู้หรือไม่ ช้างมีเซลล์สมองอยู่ประมาณ 257,000 ล้านเซลล์ ซึ่งมากกว่าคนซะอีกนะเนี่ย ชิมแปนซีมีอยู่ประมาณ 7,000 ล้านเซลล์ หมามีเซลล์สมองอยู่ประมาณ 500 ล้านเซลล์ แมวมีอยู่ที่ 250 ล้านเซลล์ แมลงวันมีอยู่ 100,000 เซลล์ ส่วนลุงคนหนึ่ง อันนี้แกเคยพูดไว้ว่ามีอยู่ 84,000 เซลล์ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีคนที่มีเซลล์สมองน้อยกว่าแมลงวันซะอีก ส่วนคนธรรมดาทั่วๆไปจะมีเซลล์สมองอยู่ราวๆ 84,000 ถึง 86,000 ล้านเซลล์ นี่อาจจะเป็นที่มาของลุงท่านหนึ่งเอามากล่าว แต่ตกคำว่าล้านไปนั่นเอง พบกับสาระความรู้ฉบับรวดเร็วกระทัดรัดกับช่อง สาระเร็ว สาระเร็วที่ไม่สาระเร็ว ใครไม่เร็วที่นี่สาระเร็ว ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบหรือถูกใจฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม